แหน่สบายดีทุกคน น้องถัดถะกำลังอาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วแหละเด้อ นี่เด้อ อาบน้ำแล้วแหละเด้อ มาลูกคอลูกอืมอาบน้ำแล้วแหละเด้อ นี่เด้
งัวปวกไรบ้างนี่เนี่ยมันกินผักหอมคงจะมาย่างข้อกู
อ อาบน้ำแล้วแหละเด้อ นี่เด้อ คนน้อยนี่เด้อ คนน้อยอาบน้ำแล้วแหละเด้อ น้องถัดถะอาบน้ำแล้วแหละเด้อ อาบน้ำกินข้าวแล้วแหละเด้อ เอาไหมลูกไว้ ขอบคุณครับหนาว ไว้ <laughs> มันหนาวหลาย มันหนาวหลายเนาะ มันหนาวหลายเนาะ ฮะ มันหนาวหลายเนาะลูกเนาะ เออ ฮ่า <laughs> ไอ้น้องถัดถะว่านี่นะว่าฝุ่นฝุ่นฝุ่นหยัน <laughs> อยู่กับพ่อมื้อนี้เนาะลูกเนาะเบิ่งอยู่กับพ่อได้มื้อนี้น่ะเนาะ อีลูกน้อยนี่อยู่กับพ่อได้นี่นะ อีลูกน้อยๆนี่อยู่กับพ่อได้มื้อนี้นะ อีลูกน้อยๆอยู่กับพ่อเด้อนี่ดู ไอ้คนหูนี่อยู่กับพ่อได้นี่ได้ ไอ้คนหูนี่อยู่กับพ่อเด้อนี่เด้อนี่เด้อ ไอ้คนหูนี่อยู่กับพ่อเด้อนี่เด้อ แม่นบ่ไอ้คนหูอยู่กับพ่อบ่ลูกวะ เบิ่งลูกละ มันชี้นั่นเลยไอ้คนหูนี่อยู่กับพ่อเด้อนี่เด้อนี่เด้อ ชี้ตาตัวเองเฮ้ยลูก อ่าเอาจับมือพ่อนี่จับมือพ่อนี่ จับมือพ่อไว้จับมือพ่อไว้เด้อเออจับจับเออจับมือพ่อเด้อลูกเด้อ จับมือพ่อเด้อลูกเด้อ <laughs> จับมือพ่อเด้อบักอายเด้อ บักอายจับมือพ่อเด้อบักอายเด้อ บักอายจับมือพ่อเด้อบักลาเด้อ บักอายจับมือพ่อเด้อลูกเด้อโบมือตัวเองครับละโบมือเออ บักอายคนหูจับมือพ่อเด้อบักอายเด้อ บักอายคนหูจับมือพ่อเด้อบักลาเด้อ อืมอ่าสิความได้บัดนี้เออโอ้ยโอ้ยลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเบิ่งเบิ่งพ่อสิจัดแจงให้ก่อน จัดแจงให้ก่อนเด้อลูกเด้อมาลูกก่อนลูก ลูกก่อนมาหำเออ อยู่นำพอเนาะอายุน้ำพอได้ไหมบักอายุน้ำพอได้ไหมนี่ บักอายุน้ำพอได้มื้อนี้นี่เด้อดิเด้อบักอายโคตมะอยู่น้ำพอเด้อนี่เด้ออยากนอนบ่ลูก บักอายอยู่น้ำพอเด้อนี่เด้อนี่เด้อบักอายโคตมะอยู่น้ำพอเด้อนี่เด้อ บักอายโคตมะอยู่น้ำพอเด้อนี่เด้อนี่เด้อลูกเด้ออู้อู้อู้ เมื่ออีพอจัดจัดแจงมานอนให้ก่อนอีลูก เมื่ออีลูก แป๊บนึง เอออืม อืม อีลูกอีลูกอีลูก อีลูกอีลูกอีลูก อยู่น้ำพอเด้อนี่เด้อนี่เด้อ แม่เพิ่นไปกินเก้าเด้อนี่เพิ่นก็อยู่น้ำอีป๊อบเด้อนี่เด้อนี่เด้อ ฮะ อะ อีลูกอยู่น้ำพอบ่นี่นะ อีลูกอยู่น้ำพอบ่ เฮ้ออีลูกอยู่น้ำพอเด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ อีลูกอยู่น้ำพอเด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ นอนลูกทะทะ ละสิความอีกแล้ว บรรยากาศ บ่มีไผมาเล่นตารางมื้อนี้แม่เพิ่นไปไปกินข้าวลูกก็อยากนมแล้วนี่ เบิกอากาศอยากนมเลยได้ท้าวตุตะกุตมะนี่ เท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเอาท้าวทัทะนอนก่อนนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามน้องด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ